โยหิโกจิภิงขเวอิเมจัตตารโรสติปัฏฐาเนเอวังภาเวยสัตตวัสสานิตัสสทวินนังพลานังอัญญตรังพลังปาติกังขังทิเทวธัมเมอัญญาสติวาอุปาทิเสเสอนาคามิตาติทันตุภิกขเวสัตตวัสสานิโยหิโกจิภิกขเวอิเมจัตตารโรสติปัฏฐาเนเอวังภาเวยชวัสสานิปัญจวัสสานิจัตตาริวัสสานิตีนิวัสสานิเทวัสสานิเอกังวัสสังติทัตุภิกขเวเอกังวัสสังโยหิโกจิภิกขเวอิเมจัตตารโรสติปัฏฐาเนเอวังภาเวยสัตตมาสานิตัสสทวินนังพลานังอัญญตลังพลังปาติกังขังทิเทวธัมเมอัญญาสติวาอุปาทิเสเสอนาคามิตาติทันตุภิกขเวสัตตมาสานิโยหิโกจิภิกขเวอิเมจัตตารโรสติปัฏฐาเนเอวังภาวยชมาสานิปัญจมาสานิจัตตาริมาสานิตีนิมาสานิเตมาสานิเอกังมาสังอัตถมาสังติทัตุภิกขเวอัตถมาโสโยหิโกจิภิกขเวอิเมจัตตารโรสติปัฏฐาเนเอวังภาวยสัตตาหังตัสสทวินนังพลานังอัญญตรังพลังปาติกังขังทิเทวธัมเมอัญญาสติวาอุปาทิเสเสอนาคามิตาเอกายโนอยังภิกขเวมัคโคสัตตานังวิสุทธิยาโสกปริเทวานังสมติกมายทุกขโทมนัสสานังอัตถังกมายญายาสะอธิกมายนิพพานัสสสัจจิกิริยายะยะทิทังจัตตารโรสติปัฏฐานาติอิติยันตังวุตตังอิทเมตังปฏิจจวุตตันติธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ มหาสติปัฏฐานสุตตังนิธิตัง